นี่คือภายในนะครับภายในสยามพารากอนนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นชั้น น่าจะเป็นชั้นหนึ่งหรือชั้น G นะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลย โอ้โห ฝรั่งถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับ มี นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับคนเยอะมากจริงๆ แล้วก็มีพญาหงส์ด้วยนะครับ ดูพญาหงส์ด้วยครับ นี่คือพญาหงส์ลอยอยู่นะครับ ขนนี่น่าจะเป็นขนพญาหงส์จริงๆนะครับ แต่นี่เป็นหุ่นจำลองนะครับ คนเยอะมากครับ ภายในสยามพารากอน คนเดินเข้าออกเยอะมากเลยเคยจะ ถ่ายบรรยากาศอยู่ภายในสยามพารากอนไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นชั้น M นะครับ คนเยอะมากจริงๆ ชั้น M เคยจะให้ดูทีละชั้นทีละชั้นเลยนะครับ โอ้โห ก็ชั้น M ขึ้นมาเป็นชั้นหนึ่งนะครับ จะเดินไปทางไหนเนาะ ก็จะเดินขึ้นตามบันไดเลื่อนตลอดนะครับโอ้โห สวยงามมากครับ นะครับ ดูจากบันไดเลื่อนนะครับ ผมจะขึ้นไปชั้น 5นะครับ มี FC บอกว่าขึ้นไปชั้น 5นะครับชั้น 5มีอะไรเนาะ บันไดเลื่อนคนเยอะมากเลยนะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ชั้น 5 นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ
น่าจะคือ
ห้างแต่ละที่แต่ละที่ ของประเทศไทยนี่จัดใหญ่จัดเต็มสวยงามมากๆเลยนะครับ
เมนไทโกะ นางชื่อหนึ่งนะคะว่านางเป็นลาบู โมโกโกะ
นี่จะเป็นชั้น 2นะครับ ชั้น 2แล้วก็ขายนาฬิกาตรงนี้ โอ้มีขายรถด้วยนะครับชั้น 2นะครับ ชั้น 2ไปสยามพารากอนมีขายรถหรูด้วยนะครับรถสปอร์ตนะครับรถเบนซ์รถ BM นะครับ รถ BM สปอร์ตนะครับ ชั้น 2ของสยามพารากอนขายรถหรูด้วยนะครับ น่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ โอ้โห นี่ครับ สุดยอดมากครับ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยครับนี่ครับ มอเตอร์ไซค์ด้วย ซูเปอร์ฮาร์เลย์นะครับ โอ้โห ซูเปอร์นะครับอันนี้จะเป็น BM นะครับ BM รถมอเตอร์ไซค์ครับ ชั้น 2นั่นแหละครับ ตรงนี้จะมีขายกล้องด้วยนะครับ ขายกล้องถ่ายวิดีโอโอ้ กล้องถ่ายวิดีโอ แบบซูมทางไกลนะครับ อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ สีแดง รถไฟฟ้า 100% ลองมองไปตรงนี้นะครับ เห็นลูกโป่งสวยงามมากเลย ข้างบนด้วยนะครับข้างบนเนี่ยจะมีไฟ FC บอกว่าขึ้นไปชั้น 5 นะครับจะลองขึ้นไป ว่าจะเป็นอย่างไร ร้านนี้ก็เป็นขายกล้องเหมือนกันนะครับ ขายกล้อง โอ้ กล้องอะไรนะครับ กล้องถ่ายวิดีโอ สุดยอดมากเลยนะครับ มีโดรนด้วย โอ้ มี DJI ด้วยนะครับ โอ้ เห็นแล้ว ตรงนี้จะเป็นชั้น 3 เลยนะครับ ขึ้นมาชั้น 3 มีโต๊ะนั่งกินด้วยนะครับ โต๊ะนั่งกิน เขยไทยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ เขยไทยขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ